สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันที่ 21 สิงหาคม 2563 เมื่อคืนหลับสนิทกันดีหรือไม่ ทั้งภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ปรากฏว่ามีฝนตกหนัก ทั้งคืนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ ส่วนใหญ่ในบริเวณจังหวัดพะเยา น่าน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ เลย หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม ฝนตกหนักและตกสะสมมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วครับ พี่น้อง ก็ให้ระวังภัยด้วยนะครับ จากฝนที่ตกหนักในระยะนี้ ตั้งแต่วันที่ 21 คือวันนี้ถึงวันที่ 23 สิงหาคม โดยเฉพาะประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานเนี่ย รวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออก เนื่องจาก ดูตามแผนที่หรือเรดาร์ภาพถ่ายดาวเทียม ร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ก็ให้ระวังภัยจากฝนที่ตกหนักและตก ต่อเนื่อง โดยเฉพาะจุดที่ตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ อาจจะตกหนักสลับเบาเป็นบางอำเภอบางจังหวัด ตามเรดาร์ฝน นะครับพี่น้อง ยังไงก็รายงาน สภาพด้วยใต้คลิปครับพี่น้อง ส่วนการคาดหมายพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ก็คือร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วย โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนถล่มมาหนัก รายงานอากาศตามภาคก็เป็นดังนี้นะครับพี่น้อง ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ย มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี นครราชสีมา และชัยภูมิ ส่วนภาคกลางมีเมฆมากเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ชัยนาท นครสวรรค์ และอุทัยธานี ภาคตะวันออก มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจันทบุรี ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยเนี่ยครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งทะเลอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเพียง20%ของพื้นที่นะครับพี่น้อง ส่วนมากบริเวณจังหวัด กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ พี่น้องกรุงเทพครับ พี่น้องชาวกรุงเทพก็ มีฝนนะครับ มีฝนมากกว่า 50% ก็วันนี้ก็จบพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ แล้วมาอัปเดตกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ